วันนี้ผมเต๋าตามสั่งครับจะพามาดูรถ segment ตัวใหญ่นะครับพี่สภาพสวยๆเลยครับแล้วก็วันนี้ครับทำความสะอาดด้วยอ่าแบบนี้เลยครับพี่เดี๋ยววันนี้จะพาดูห้องเครื่องยนต์หลายๆคันด้วยไปพร้อมๆกันครับผมมาครับเริ่มด้วยเจ้าตัวแรกคันนี้เลยครับพี่ Toyota ครับ Corolla Cross นะต้องบอกก่อนนี่คือพี่ใหญ่ใจสปอร์ตครับสภาพสวยด้วยและคันนี้คือตัว Hybrid Premium ครับผมดูสภาพความสวยของรถครับพี่นี่ครับ นี่นะใครที่ชอบเครื่องแบบสดๆแบบนี้ครับแห้งๆเดิมๆแบบนี้ครับไม่มีแม้กระทั่งฝุ่นจับผมแนะนำให้มาเป็นคันนี้เลยครับพี่และบอกก่อนว่าคันนี้ราคาเหลือแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทพี่โอ้โหออกใหม่เป็นล้านฮะล้านสองครับกับตัวนี้นะก็เอาไปใช้ครับพี่ราคาเบาๆเท่านั้นครับดูครับดูให้ดูสภาพด้วย นี่ครับสวยจากข้างในครับพี่สู่ภายนอกครับมีให้ครบหมดทุกอย่างเลยกับองค์ประกอบของรถรุ่นนี้พี่และ save เงินในกระเป๋าลงไปเยอะมากครับไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวซื้อคนเดียวบัตรใบเดียว จบเลยครับ กับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ที่อยากแนะนำหน่อยเพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างดีมากครับออกใหม่ก็ประมาณ เก้าแสน อยู่แล้วใครๆก็รู้พี่แต่วันนี้เหลือพิเศษจริงๆเหลือแค่ สามแสน กว่าบาทครับ งวดผ่อนก็ไม่แพงด้วยเหมือนกันเป็น Toyota เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นี่ครับ เห็นไหมครับพี่สภาพของรถแต่ละคันครับผมบอกเลยพี่อยู่ที่นี่เขามีรับประกันให้ด้วยนะว่าไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีกอใหม่รับประกันโครงสร้างทั้งหมดถ้าเกิดว่า ตรวจเจอตรวจพบรับซื้อคืนเต็มระบบครับพี่ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับแต่ละคันนะต้องบอกก่อนครับและก็นี่ครับตัวนี้เขาให้นิยามว่ารถคันนี้ ในห้าประตูเขาคือตัวท็อปที่สุดแล้ว ท็อปที่สุดไม่มีใครท็อปเกินกว่านี้แล้วครับและนี่คือ Honda ครับพี่ เอช อาร์ วี อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลย โอ้โหวันนี้มาใน detail พิเศษครับราคาก็พิเศษเช่นกันเห็นไหมครับพี่ ราคาหน้าป้าย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับวันนี้ไม่ขายครับขายแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทครับแล้วก็คันนี้เจ้าของคนเดียวเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับและดูสภาพความสวยครับพี่เห็นไหมครับนี่ บอกเลยครับว่าเดิมทุกจุดจริงๆครับน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างครบมอกครบนี่ครับ สภาพเดิมๆจริงๆครับนี่ไม่มีรอยหนูกัดครับกริบเลย ฝากระโปรงหน้ายังไม่มีการเก็บงานรายละเอียดยังไม่เคยถอดครับ ไฟทุกจุดเดิมหมดไม่มีการซ่อมไม่มีการเก็บงาน คานหน้าสวยกริบคานเดิมครับพี่ดูได้ครับสบายมาก สบายตาครับนี่ฮะ สำหรับใครนะที่ชอบรถพรีเมียมแบบนี้พี่ชอบความหล่อแบบนี้ดุลงตัวแบบนี้แล้วได้ตัวท็อปไปใช้อะผมมองว่าคุ้มนะเพราะว่าเหมือน พี่ไปซื้ออะได้แค่รถเก๋งครับแต่มาหาผมพี่ดูสิครับว่าสิ่งที่พี่ได้ในราคา เจ็ดแสน บาทพี่ได้ตัวนี้เลย เอช อาร์ วี ตัวท็อปครับปีใหม่อีกต่างหากครับไปไปดูกันอีกด้านหลังครับพี่ นี่เลยครับ ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเราก็มีนะสำหรับ Toyota ครับนี่ครับมีหลายตัวหลายรุ่นมากเลยจริงๆครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะพี่ ที่หน้าป้ายเราจะมีแต่เจ้าของคนเดียวเพราะเหมือนที่บอกครับพี่นี่คือรถบ้านสภาพป้ายแดงครับ อ่าออกมาจากศูนย์ปุ๊บก็มาเป็นของเราปั๊บเลยครับมือเดียวครับมือเดียวอ่ะดูครับพี่นี่ความสวยของรถรุ่นนี้ครับ ภายในห้องเครื่องเขาก็จะสะอาดใสปิ๊งแบบนี้ทุกคันครับเพราะว่าทีมงานจะดูแลรักษารถทุกวันสตาร์ทรถสองวันครั้งหนึ่ง เช็คทุกวันครับพี่ตรงไหนมีอาการหนูกัดไหม รถมีความผิดปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็จะได้เช็คชัวร์ให้ลูกค้าตั้งแต่วันที่เข้ามาดูรถวันแรกเลย อ่านี่ครับสวยไหมพี่คันนี้ก็จบไปอยู่แค่ประมาณ เจ็ดแสนเองครับ ถูกนะนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda เอช อาร์ วี เหมือนกันอ่าจะเป็นลักษณะเหมือนตัวเดียวกันกับเมื่อกี้เลยครับแต่เลขไมล์ตัวนี้ก็จะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ได้ปี สองพันยี่สิบ เจ้าของคนเดียวอีกแล้วพี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ครับถึงบอกไงพี่อยู่ที่นี่การันตีให้ว่ารถทุกคันสภาพสวยเหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยฮะ แล้วก็นี่ครับใครที่ชอบรถประหยัดหน่อยพี่ ราคาดีมากน่าใช้ดีไซน์สวยครับและบอกก่อนว่ารถสปอร์ตในตัวคลาสเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีใครแพ้ตัวนี้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ครับ detail พิเศษของเขาก็คือเขาเป็นรถที่มีช่วงล่างค่อนข้างดีมาก ถึงมากที่สุดครับเป็นอันดับต้นๆเลยนะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยพี่นี่ครับ ไล่ให้ดูครับทุกมุมทุกเม็ดทุกจุดเลยนี่ครับ รายละเอียดครับครบครบครับพี่นี่เลย ทุกอย่างเดิมครับเดิมหมดเลยเห็นไหมครับพี่นี่ครับ วันนี้มาเปิดห้องเครื่องให้ดูทุกคันเลยครับพี่ว่ารถเราสวยจริงไหมสวยตามคำล่ำลือหรือเปล่าครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะเห็นไหมพี่ขนาดน็อตตรงหัวโช้คทุกอย่างอยู่ครบหมดครับเม็ดอาร์คเดิมสีเดิมอยู่ให้หมดเลยนี่ฮะเดิมจริงๆไม่มีการเก็บงานนี่ฮะ เห็นไหมพี่นี่ครับอีกวิธีหนึ่งเวลาดูครับแค่พี่เอามือบีบตัวเนี้ยบีบตามนี้ครับไล่ดูเนี่ยถ้ารถที่เคยทำสีมามันจะมีช่องอากาศอยู่แล้วบีบมันจะได้ยินเสียงแตกข้างในอยู่แล้วครับก็ สามารถเอามาเป็นทริคในการดูรถมือสองได้นะตัวนี้ครับเห็นไหมครับพี่เหมือนเดิมเลยฮะโอ้โห ซี เอ็กซ์ สาม สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ตัวเบสนะราคาแค่ ห้าแสน save เงินลงไปประมาณ สามแสน กว่าบาทและเหมือนเดิมนี่ครับ เจ้าของคนเดียวอีกแล้วครับพี่นี่ความคุ้มค่ามันต้องแบบนี้ฮะ และเจ้าตัวนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้พี่ที่อื่นไม่มีที่ผมมีแล้วครับ Honda Civic ครับพี่ เอฟ อี ตัวใหม่ล่าสุดโฉมเดียวกันกับศูนย์เลยคันนี้จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆครับลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าในคันนี้ออกใหม่อยู่เรทราคาประมาณล้านนิดๆผมก็ขายอยู่แค่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท save เงินลงไปเยอะๆพี่ อ่านี่ครับ คมกริบสวยทุกมุมครับนี่บาร์โค้ดยังอยู่ครบเลยนี่ครับเหมือนที่ผมบอกต้องลองบีบอย่างนี้ดูพี่ แล้วตัวนี้ออกแบบมาดีนะเห็นไหมครับเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีกว่ารุ่นเก่าค่อนข้างเยอะนะ แล้วดูครับนี่ไล่ตามมุมเลยครับฝากระโปรงครับไม่เคยแกะไม่เคยเก็บงานอ่านี่ครับทั้งหมดเลยนะนี่ฮะ ทุกอย่างเดิมหมดครับเม็ดเดิมอาร์คเดิมมาร์คเดิมครับ อ่าให้ดูตัวเครื่องด้วยนี่ครับพี่เห็นไหม แบบนี้เลยสวยครับสดทุกคัน รับประกันให้เลยครับพี่นี่ถ้าอยากได้รถสวยๆต้องที่นี่เท่านั้นครับและคันนี้มาดูกันว่าเจ้าของคนเดียวไหม นี่ครับพี่เห็นไหม อ่าอาจจะไม่ชัดหน่อยเนาะนี่ฮะเจ้าของคนเดียวเหมือนเดิมครับ นี่ครับรถส่วนมากก็จะมีแต่แบบนี้เลยพี่ นี่มันต้องแบบนี้ฮะซื้อรถมือสองครับไม่ต้องไปลุ้นยากพี่ไม่ต้องไปลุ้นน้ำท่วมไม่ต้องไปลุ้นกอไม้ครับเพราะว่าอยู่ที่นี่ครับ จบทุกอย่างไม่มีแน่นอนรับประกันให้นี่ครับพี่ดูคันนี้นะปีสองพันสิบสี่ครับสภาพสวยกิฟแล้วบอกก่อนตัวนี้หายากมากออกใหม่สองล้านทอนอยู่ประมาณพันเดียว แต่ว่าวันนี้มาในราคาพิเศษและเพิ่งปรับราคาลงอีกต่างหากนะพี่เมื่อเช้านี้ครับดูความสวยของเขาครับนี่ครับ ก็ นี่ครับพี่เปิดให้ดูครับเดิมจริงๆครับทุกคัน อ่าเนี่ยครับทุกคันนะนี่ครับ นี่เลยให้ดูครับไล่ตามข้างเลยตามมุมครับสุดทุกจุดครับพี่คานหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนี่ครับ อู้แต่ว่าเครื่องตัวนี้สวยนะห้องเครื่องเขาดีมากพี่ขนาดรถปีสองพันสิบสี่ไม่มีเยิ้มไม่มีมุมครับไม่มีแม้กระทั่งฝุ่นจับเลยนะคันนี้ครับ นี่เลย อ่าสวยไหมจ๊ะพี่ มาดูกันหน่อยครับ นี่ครับราคาคันนี้เหลือแค่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับรถตัวนี้ครับ อ่าวันนี้พาดูหลายๆคันครับนี่ครับเช็คมาตรฐานรถทุกคันจริงๆครับพี่นี่ครับ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะดูไม่ได้ครบมากครับพี่วันนี้เพราะว่าผมแนะนำให้เป็นบางตัวเฉยๆกับสำหรับรถที่โชว์อยู่แบบ real time เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครนะสนใจรถนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็น segment ใหญ่ segment เล็กและจะเป็นรถตู้รถเจ็ดที่นั่งรถกระบะผมมีหมดเลยที่นี่มีรถให้ดูอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคันได้เลยครับ ก็สำหรับนี้เป็นแค่บางส่วนแค่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ร้านเท่านั้นครับ ก็ยังไงครับพี่ถ้าเกิดใครสนใจอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะ แอดบ้านเขียวเข้ามาที่ สี่ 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 เอ ครับผมหรือเข้ามาติดต่อทีมงานแบงค์โดยตรงได้เลยครับพี่ทีมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม